สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาทำละครสั้นเรื่อง แม่พี่ฉันได้ไปคาเฟ่แมวจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย ไปกัน เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวไปปลุกลูกๆก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะไปคาเฟ่แมวกัน อ้าวเด็กๆตื่นกันแล้วเหรอจ๊ะ โอเคจ้าเล่นปีนป่ายตัวกันอยู่แล้วเนี่ย ทั้งนาโนแล้วก็ทาโก้เลย แล้วส่วนพี่ซีโอเดี๋ยวตามแม่มานะจ๊ะ ให้พี่ซีโอนอนหลับก่อนเมื่อวานพี่ซีโออ่ะเล่นโทรเอ้ยพี่ซีโออ่ะ ทำธุระนานเลย เดี๋ยวเด็กๆไปอาบน้ำนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเคจ้า เดี๋ยวนาโนไป ตาม เดี๋ยวนาโนไปกับแม่นะจ๊ะ มาเร็วมาเร็วนาโนมาเร็วลูกมา
ค่ะ
แม่สงสาร ทาโก้จังเลย เดี๋ยวทาโก้ต้องอยู่คนเดียวกับพี่ กับพี่ซีโอนะลูกนะ เดี๋ยวต้องให้น้องนาโนไปอาบน้ำกับแม่ก่อนนะคะ โอเคไหมครับ น้อง ทาโก้ แล้วก็โอเคไหมคะ น้องอะไรนะ น้องนาโน
โอเคค่ะ
โอเคครับ น่ารักจังเลย มา นาโนมาลูกไปลูก ไปอาบน้ำกับแม่ก่อนนะ ทาโก้อยู่กับพี่นะลูกนะ
ค่ะ
นาโนจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะนาโน เดี๋ยวนาโนค่อยตามแม่ไปนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าแม่อาบน้ำเสร็จน่ะ โอเคไหมจ๊ะ
โอเคค่ะแม่คนสวย
ปากหวานนะเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
นาโนจ๊ะ แม่อาบน้ำเสร็จแล้วจ้ะลูก เดี๋ยวลูกไปอาบน้ำเลยนะ เดี๋ยวแม่รอหน้าห้องน้ำ ลูกไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ลูกไม่ต้องกลัวผีนะ ลูกไปอาบน้ำได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่รอหน้าห้องน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าลูกอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวลูกมาหาแม่นะลูกนะ
ค่ะ
โอเคจ้า ไปอาบน้ำได้แล้วลูกไป
ค่ะแม่ เราไปอาบน้ำดีกว่า แม่รอหนูตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะรีบอาบน้ำแล้วมาหานะคะ
จ้าลูกแม่คนสวย
แม่คะหนูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ไปแต่งตัวกับหนูได้ไหม
ได้อยู่แล้วจ้ะลูก ไปกันจ้ะลูกไปแต่งตัวกัน ไปไปไป
ค่ะแม่
งั้นแม่แต่งตัวก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
งั้นแม่เอาชุดตัวนี้ละกันจ้ะลูก
จ้าคุณแม่คนสวย
ปากหวานอีกแล้วนะเราอ่ะ น่ารักจริงๆเลย
ค่ะ
ไปปลุกซีโอก่อนดีกว่าซีโอ เดี๋ยวไปอาบน้ำกับทาโก้นะลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ต้องไปทำผมอีก โอเคไหมลูกเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่แมวกันไม่ทัน เพราะว่าตอนเนี้ยใกล้จะ11โมงแล้วหรือ11โมงแล้วนี่แหละ งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำผมก่อนนะลูกนะ
ครับ
จ้าลูกชายของแม่
งั้นเราแต่งตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยตามแม่ไป เอาเป็นชุดนี้ละกันน่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีเสื้อก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า โอเค ตัวนี้แหละน่ารักจริงๆเลย ไปหาแม่ก่อนดีกว่า แม่ขอหนูมาแล้วค่ะ
ไหนไหนลูกสาวของแม่ สวยจังเลย น่ารักจริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่ขอทำผมก่อนนะลูกนะ
เออค่ะแม่
ทาโก้เราไปอาบน้ำกันมาเดี๋ยวพี่จับมือกัน มาเร็วทาโก้มามา
ครับพี่ซีโอ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะไปหาแม่เหรอ โอ้ย ทาโก้ไปหาแม่ไม่บอกกันเลยนะ พี่จะได้ให้ไปหา มานี่เลย เดี๋ยวพี่อาบน้ำให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ทาโก้อะค่อยตามไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่อาบน้ำเสร็จทาโก้ก็ค่อยตามไปนะ ไปอาบน้ำก่อน ทาโก้พี่อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวทาโก้ไปรีบอาบน้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะรีบไป เพราะว่าเดี๋ยวคาเฟ่แมวมันปิดก่อน
ครับพี่ซีโอเดี๋ยวผมจะรีบไปอาบน้ำเลยครับ
โอเครีบไปอาบน้ำมาทาโก้
ครับพี่ซีโอ พี่ซีโอครับผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ
อาบเสร็จแล้วเหรอ โอ้โห น้องชายของพี่นี่ ไปแต่งตัวกับพี่กัน
ครับพี่ซีโอ
โอเค งั้นน้องหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่แต่งตัวเสร็จเดี๋ยวพี่มาหาเลย
โอ้ยครับ
โอเค พี่แต่งตัวเสร็จแล้ว งั้นทาโก้ไปแต่งตัวได้เลย
And ครับพี่ซีโอแต่งตัวก่อนดีกว่าเราเอาชุดไหนดีนะ เอาเป็นชุดนี้ได้ไหมขอดูก่อนชุดนี้ไม่เอาอ่ะชุดนี้ก็ไม่เอาอ่ะชุดนี้ไม่เอานั่นเอาชุดนี้ดีแหละหล่อจังเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่พาไปหาแม่ก่อนนะ
แต่เอ๊ะทำผมเสร็จแล้วอ้าวนาโน นี่แม่ทำผมเสร็จแล้วนะโอเคไหม
แม่สวยมากเลยค่ะ
ไปหาแม่กันจ้ะทาโก้ แม่ครับผมแต่งตัวเสร็จแล้ว
โอ้โหนี่ลูกใช่ลูกแม่ปะเนี่ยหล่อจังเลยโอเค เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่แมวกันแล้วนะ โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
งั้นก็โอเคนะลูกนะ เดี๋ยวเด็กๆตามแม่มานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวแม่จับมือกับนาโนก่อนโอเคไหมลูก
ค่ะแม่นาโน
แม่ครับเอาเจ้าปุยไปด้วยได้ไหมครับ
เจ้าปุยเหรอได้จ้าโอเคจ้าเจ้าปุยถ้าอยู่บ้านคงจะเหงาละเนาะ มานี่มาเจ้าปุยมาเร็วเดี๋ยวแม่จะพาไปคาเฟ่แมวที่เจ้าปุยอยากไปเจอเพื่อนๆกันนะจ๊ะ วันนี้เจ้าปุยต้องสนุกอย่างแน่นอนเลย
ใช่ครับ
ไปเด็กๆเด็กๆกลับบ้านเอ้ยเด็กๆไปคาเฟ่แมวกันจ้า ขึ้นรถกันมาได้เลยนะ เอาเจ้าปุยขึ้นมาก่อนอ้าว
แม่ครับเราเจ้าปุยเหรอครับ
อ้าวจริงด้วยนี่แม่ถอยรถก่อน เจ้าปุยทำไมไม่มาล่ะจ๊ะเจ้าปุย เดี๋ยวเจ้าปุยตามมานะ มาเร็วมาเร็วมานั่งกันในรถมาเจ้าปุยนั่งด้านบนสุดเลยเหรอเจ้าปุย โอเค เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่แมวกัน
เย้
เย้
โอ้ยโอเคเลี้ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวลูกโอ้ยโอ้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 ยรถนี้ก็ เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะโอ้ยป้าจ๋าอย่าเดินขวางสิจ้า เดี๋ยวเดินก่อนโอเคขึ้นมาเลย เราใกล้ถึงคาเฟ่แมวกันแล้วนะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆเตรียมตัวเรากันได้เลยนะจ๊ะนี่ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ครับ
ค่ะ
โอเคจ้า โอ้ยเดี๋ยวแม่เลี้ยวรถก่อนนะลูก ใกล้ถึงแล้วจ้าอีกนิดนึงโอ้ยเข้าซอยเข้าซอยไม่ใช่ซอยสิ อุโมงค์ปะโอ้เข้ามาก่อนนะลูกนะ โอ้โห ก็ ใช้ได้นะเนี่ยซอยนี้ เดี๋ยวแม่ขอเลี้ยวกลับก่อน โอ้ยโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึงโอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวแม่ขอเลี้ยวไปซอยด้านหน้าแล้วก็เสร็จเลย เดี๋ยวจะไปที่คาเฟ่แมวกันเลยนะจ๊ะเด็กๆใกล้ถึงแล้ว โอ้ย เดี๋ยวแม่ทำรถก่อนโอเค เย้ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยใกล้ถึงแล้วไปอีก นิด ตรงนี้เขาเลี้ยวได้ไหมเนี่ยมันเชื่อมไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวดูก่อน อ้าย อ๋อมันไม่ได้เชื่อม มันเกือบเชื่อมกันโอ้ยมันรถเล็กอะมันเข้าไปไม่ได้อะฮ่าฮ่า โอเคดีนะเมื่อกี้ออกมาได้ออกมาทางซอยหลัง อุ้ยถึงแล้วจ้านักเอ้ยทุกคนเตรียมตัวลงนะจ๊ะเด็กๆเจ้าปุยเตรียมตัวลงนะจ๊ะเจ้าปุยเด็กน้อย โอเคเนี่ยเดี๋ยวลงก่อนลูกเดี๋ยวแม่ขอวางรถนิดนึงเดี๋ยวแม่ทำให้รถมันตรงๆก่อน ไม่ตรงเดี๋ยวเขาด่านะรถโอ้ยรถแม่ก็สภาพยับเยินหมดแล้ว อ่ะทุกคนลงมาจ้าเจ้าปุย เดี๋ยวแม่อุ้มเจ้าปุยก่อนนะ โอ้ยไม่ใช่เฮ้ยซีโอ เจ้าปุยจ้า มาเดี๋ยวแม่อุ้มนะโอ้ยน่ารักจังเลย อ่ะเดี๋ยวแม่จับ โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวแม่จับมือกับนาโนก่อนลูก โอเคไหมนาโน เพราะว่าเดี๋ยวนาโนล้ม แล้วก็ พี่ซีโอตามแม่มานะลูก แล้วก็ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วลูก อ๋อโอเค ทั้งหมดสี่ท่านใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทั้งหมดสี่ท่านนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากซื้ออะไรหรือต้องการอย่างไร ถามดิฉันได้เลยนะคะ เพราะฉันเป็นคนคุมคาเฟ่แมวค่ะ โอเคค่ะ งั้นฉันขอซื้อ อาหารแมวค่ะ สามที่เลยนะคะ เอามาให้น้องแมวอะค่ะ <laughs> เอาแมวมาด้วยได้ด้วยนะคะ อ๋อโอเคค่ะ นาโนมโอ้ย นาโนมานี่มาจับมือกับแม่มาลูกมา เจ้าปุยจ้าเจ้าปุยอยู่เล่นกับเพื่อนก่อนเลยนะ เดี๋ยวเจ้าปุยได้เล่นกับเพื่อนแล้วล่ะที่นี่มีเพื่อนเยอะเลยนะเจ้าปุย น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย เพื่อนเจ้าปุยเยอะมากเลยอะ <laughs> ขอซื้ออาหารแมวหน่อยนะคะ ประมาณ สี่อันค่ะ เพราะว่ามีสี่ท่านค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาไปเลยลูก เอาไปซีโอไป เดี๋ยวแม่ให้นะลูก โอเค นาโนเอาไปลูก เดี๋ยวแม่ให้นะแป๊บหนึ่ง โอเค ทาโก้ เดี๋ยวแม่ให้อาหารแมวนะลูก โอเค เก่งมากเลย เดี๋ยว เด็กๆไปให้อาหารแมวกันคนละที่กันเลยนะ เดี๋ยวแม่ให้เจ้าปุยก่อน
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคแม่ไปให้อาหารแมวก่อนนะ โอ้ยนี่เจ้าปุย เด็กๆอยู่ตรงนี้ก่อน น้องเจ้าปุยจ๋าเดี๋ยวแม่จะให้อาหารนะจ๊ะเจ้าปุย เจ้าปุยน่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวแม่หยิบอาหารแมวมาให้นะจ๊ะ นี่จ้ะเจ้าปุยมากินเลย <laughs> น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยเจ้าปุย
โอเค งั้นพี่ไปให้อาหารแมวก่อนนะ งั้นทั้งทาโก้และนาโนอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไปให้อาหารแมวก็ได้นะ เอาแมวตัวไหนดีล่ะเนี่ย เอาตัวไหนดีนะ เจ้าแมวสีขาวตัวนี้ดีกว่า มันไม่มีเพื่อน เดี๋ยวจะให้อาหารมันเลยเน่เจ้าแมวตัวขาวมากินเร็ว ทำไมแกไม่มากินล่ะ ขาว เจ้าขาว แกมากินสิ มาเร็วมาเร็วเจ้าขาว ตามมาตามมา มากินเลยสิเจ้าขาว น่า ตลกจังเลย
นี่นาโนเดี๋ยวพี่ไปให้อาหารแมวก่อนนะทุกคนไปให้อาหารแมวกันหมดเลย ไปให้อาหารแมวดีกว่า เอาตัวไหนดี เอาเจ้าคาราเมลตัวนี้ดีกว่า ตัวสีคาราเมลเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เอาไปเลยนะเจ้าตัวคาราเมล ฮ่า ส่วนเจ้าดำแกไม่เป็นไรนะ ก็แก ค่อยกินกับเพื่อนแกก็ได้
งั้นเราไปให้อาหารแมวบ้างดีกว่า ทุกคนได้ไปให้อาหารแมวกันหมดแล้ว เอาตัวนี้ดีไหมอ่ะ ลองดูก่อนละกัน เอาเจ้าดำดีไหม ฮะไม่เอาอันยังขยับเล่นอยู่เลย นี่พี่ให้อาหารแมวเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอเค งั้นเราไปให้อาหารแมวดีกว่า นี่เจ้าตัวน้อย เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวที่เราอยากให้เมื่อตะกี้ เอามาเลย เจ้าตัวน้อย เดี๋ยวแกกินกับเพื่อนก็ได้นะ เพราะเพื่อนของแกไม่มีอะไรกินเลย นี่เจ้าคาราเมลมากินเร็ว มาเร็วมาเร็ว มากินกันเถอะ กินกันสองตัวได้ด้วย <laughs> สามัคคีและน่ารักกันมากเลย งั้นเราไปดูคนอื่นดีกว่า ไปดูก่อน เจ้าตัวนี้ก็น่ารักนะ <laughs> ตัวนั้นเตะหนูด้วย เจ้าปุยล่างสองอ่ะ เจ้าตัวนี้เตะหนูไม่ได้นะ มันเจ็บ มันมีเสียงเยอะ มันมีเสียงใหญ่ <laughs> เจ้าปูล่างสอง น่ารักจัง
ไปดู เจ้าปุยเล่นกับเพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่อุ้มก็ได้ โอ้ยลูกสาวแม่ ให้อาหารน้องแมวแล้วเหรอลูก ไปนาโนจับมือกับแม่มาลูกมา เดี๋ยวแม่ไปดูพี่ซีโอก่อน ซีโอ โอ้โห ลูกอุ้ม ลูกมีแมวแล้วเหรอ อุ้ยแมวตามลูกอะฮะ
แม่ครับ ผมขอเลี้ยงมันได้ไหมอ่ะ
อ๋อจะเลี้ยงมันเหรอลูก ได้อยู่แล้วสิ ลูกแม่อยากได้อะไรก็ต้องได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
จ้าลูกแม่
ไปตามทาโก้ดีกว่า ไปดูทาโก้ก่อนเอื้อกระโดดมาได้แล้ว พี่ครับ ผมขอซื้อแมวตัวนี้ได้ไหมอ่ะ ครับ
อ๋ออยากได้แมวตัวนี้เหรอคะ ได้เลยค่ะ
ครับครับแม่ครับ เขาให้เลี้ยงได้ครับ ผมอยากเลี้ยงอ่ะ
ลูกอยากของแม่ต้องได้อยู่แล้วจ้า
ครับ ไปบอกทาโก้ก่อนดีกว่า ทาโก้นี่พี่ได้แมวมาตัวหนึ่งได้ด้วยนะ เดี๋ยวทาโก้อะไปเล่นแมวกับพี่ได้เลยนะ ถ้าถึงบ้านแล้วว่า ทาโก้ดีใจไหมไปกับพี่กันก่อนนะ
ดีใจมากเลย โอเคจ้าเด็กๆ ไปกลับบ้านกันเถอะตอนนี้มันก็จะประมาณจะ5 โมงแล้วจะ4 โมงแล้วไปกลับบ้านกันจ้า มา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 ตามแม่มาเลยลูกเดี๋ยวแม่พากลับบ้าน มาเร็ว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  ขอบคุณมากเลยนะคะ โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไปเร็วลูกมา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  กลับบ้านกันเดี๋ยวแม่ดันแมวให้เข้าไปก่อนนะลูก โอเคโอเคไปกลับบ้านเลยเดี๋ยวเขาปิดประตูเอง ลูกไปไปไป นี่ดอกไม้สวยมากเลยเนาะลูกเนาะ มาเร็วมาเร็วมาเดี๋ยวแม่ขึ้นรถไปกับลูกๆเลยมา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  ขึ้นรถกันจ้ากลับบ้านกันนะจ้า อาจจะปุยนั่งด้านบนลูกอุ้มแมวเหรอลูกโอ้โหไม่ปล่อยแมวไปไหนเลยนะเนี่ย โอ้ยโอเคแม่จะกลับไปแล้วนะนี่ก็จะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปก่อนโอ้ย แม่กระโดดเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน หน่อย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะลูกเพราะว่า มันจะมืดค่ำแล้วว้ายเด็กๆเตรียมตัว <laughs> ตลกมากเลยเนาะ อันนี้ไม่เป็นไรนะลูกเพราะว่าอันนี้แม่มาจอดที่บ้านเขาตลอดเลยอันนี้บ้านพี่ เบลเดี๋ยวแหละแม่มาจอดเพราะว่าพี่ชอบมาจอดที่บ้านพี่เบลไอ้แม่ชอบมาจอดที่บ้านพี่เบลให้พี่เบลเฝ้ารถแม่นี่แหละไปลูกไปกลับบ้านกับแม่กัน เดี๋ยวลูกต้องเหนื่อยเลยนะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่พากลับบ้านไปลูกไปคราวนี้ต้องเดินกลับบ้านแล้วนะเด็กๆมาเร็วมาเร็วมาเร็วตามแม่มาตามแม่มาเร็วลูกตามแม่มาเร็ว ตามแม่มาลูก ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแป๊บนึงอีกบ้านอยู่บ้านอีกนิดนึงนะจ๊ะเด็กๆตามมาเลยตามมาเลยตามมาตามมา เดี๋ยวแม่พาไปดู เดี๋ยวแม่พากลับบ้าน เด็กๆอยู่ขอบขอบอยู่ขอบขอบถนนนะลูกเดี๋ยวรถชนตาย มาเร็วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา โอเคทาโก้กับพี่ซีโอ ตามแม่มาแล้วนะโอเคมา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  มาดูกัน อ้าวเด็กๆมีคนมองพวกเราด้วย บายบายค่ะ
บายบายค่ะ
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ